สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pathway Channel นะคะ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงหลักสูตร Oxford AQA A Level ในวิชา Psychology หรือจิตวิทยานั่นเองค่ะ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะคะ เริ่มแรกเราจะพูดถึงข้อมูลโดยรวมเกี่ยวกับ Oxford AQA Board โดยเฉพาะวิชาจิตวิทยา รวมไปถึงการแบ่งหัวข้อรายวิชาในจิตวิทยาค่ะ และสุดท้ายเราจะมาดูข้อมูลการให้คะแนนและการออกเกรดของ A Level นะคะ Exam Board ของ A Level มีอยู่ ห้า Exam Board ค่ะ ซึ่งทุกบอร์ดมีการสอบสองระดับเหมือนกันค่ะ คือ AS Level และ เอ ทู Level โดยเนื้อหาโดยรวมมีความคล้ายคลึงกัน แต่แต่ละบอร์ดจะแตกต่างกันออกไปในรายละเอียด เช่น ตัวคำถามหรือกรณีศึกษาที่ใช้เป็นต้นนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนและสอบ AQA Psychology คือเพื่อให้น้องๆ นักเรียนได้พัฒนาความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ซึ่งสามารถนำมาเชื่อมโยง ประยุกต์ใช้ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ในอนาคตค่ะ การกำหนดหัวข้อวิชาและการประเมินสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่หลักใหญ่ๆ ตามรูปภาพทางด้านขวามือนะคะ ส่วนของ International AS Level Unit ที่ หนึ่ง คือจิตวิทยาเบื้องต้น Unit ที่ สอง คือชีวจิตวิทยา International เอ ทู Level คือ Unit ที่ สาม หัวข้อระดับสูง และ Unit ที่ สี่ การประยุกต์ใช้ค่ะ ซึ่งการประเมินเป็นการสอบข้อเขียนทั้งหมด โดยเวลาสอบใช้ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีนะคะ นี่คือรายวิชาของจิตวิทยาค่ะ ส่วนของ AS Level Unit ที่ หนึ่ง คือจิตวิทยาเบื้องต้น โดยเนื้อหาจะมีความจำ จิตวิทยาสังคม จิตวิทยาพยาธิ Unit ที่ สอง คือชีวจิตวิทยาและการพัฒนาค่ะ โดยจะเรียนเกี่ยวกับสมอง ระบบประสาท การพัฒนาการแต่ละช่วงวัย และการวิจัยในจิตวิทยาค่ะ ส่วนของ เอ โอ ทู นั้นจะมีหัวข้อระดับสูง คือจิตวิทยาการนอนหลับ โรคสกิโซเฟรเนีย โรคการกิน และโรคความรุนแรงค่ะ ซึ่งจะรวมถึงการวิจัยในจิตวิทยาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วน Unit ที่ สี่ นั้นจะเป็นการประยุกต์ใช้ในแขนงต่างๆ รวมไปถึงทางวิทยาศาสตร์ค่ะ Assessment Objectives หรือจุดประสงค์ในการประเมินมี สาม องค์ประกอบของความรู้ความเข้าใจค่ะ เอ โอ วัน เป็นความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา คำศัพท์เฉพาะและทฤษฎีต่างๆ ในจิตวิทยาค่ะ เอ โอ ทู เป็นการที่น้องๆ สามารถนำความรู้และความเข้าใจจาก เอ โอ วัน มาประยุกต์และอธิบายในกรณีศึกษาที่เขาถามมานะคะ ส่วนของ เอ โอ ทรี คือการที่น้องๆ สามารถวิเคราะห์และประเมินกรณีศึกษาหรือทฤษฎีนั้นๆ ได้ และสามารถสร้างข้อสรุปได้เองค่ะ ส่วนการ weight คะแนนของการตอบคำถาม จะแบ่งได้เป็น เอ โอ วัน เอ โอ ทู และ เอ โอ ทรี นะคะ โดยรวมคะแนนสูงสุดจะเป็น หนึ่งร้อย คะแนนจาก AS Level และ A Level ค่ะ การออกคะแนนจะมีการคำนวณจากคะแนนดิบของน้องๆ โดยการใช้ Uniform Mark Scale หรือ ยู เอ็ม เอส คะแนนที่ออกมาจะได้ตามตารางนี้เลยนะคะ การออกเกรดของ AS Level จะเป็นตั้งแต่เกรด A ถึงเกรด E ส่วนของ A Level จะเป็นมี A star เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งค่ะ จนไปถึงตัว E เนาะ แล้วส่วนน้องคนไหนที่ต้องการจะได้ A star นะคะ น้องๆต้องให้ได้เกรด A แล้วก็ทำให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ maximum ของ Uniform Mark ใน เอ ทู นะคะ ซึ่งมหาลัยส่วนใหญ่จะรับตั้งแต่เกรด C ขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียง ก็จะรับเกรดที่เป็น A กับ B ค่ะ ส่วนมหาลัยอันดับต้นๆ เช่น Oxford Cambridge แอล เอส อี King's College ยู ซี แอล ก็จะรับเป็น A กับ A star ส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งวิชาที่ Pathway เปิดสอนของ A Level จะมี หก กลุ่มวิชาดังนี้นะคะ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเรียนวิชาที่นอกเหนือจากนี้สามารถบอกและติดต่อมาได้เลยค่ะ ทำไมถึงต้องเรียนกับ Pathway เพราะว่าเราช่วยตั้งน้องๆตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ตั้งแต่วางแผน เตรียมพร้อมความสอบ สมัครสอบ ค้นหาตัวตนน้องๆ ทำระบบการสมัครให้ติดต่อมหาลัยให้ ทำ prediction grade สอนการเขียน statement of purpose และการขอ letter of recommendation เราติดต่อ admission จากโรงเรียนมหาลัยให้ค่ะ แล้วก็มี preparation course offer ให้ มีพี่พี่ๆที่ดูแลเป็นพิเศษอย่างดีโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่คือข้อมูลเผื่อน้องๆอยากสนใจเพิ่มเติมหาข้อมูล แล้วก็รวมถึงหนังสือแนะนำในการเรียน AQA Psychology ของทั้ง AS แล้วก็ A Level นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อ่า YouTube Channel แล้วก็กดไลค์ page อ่า Facebook Page ด้วยนะคะ หากน้องๆ คนไหนสนใจที่จะเรียนปรึกษาด้านการเรียนหรือ corporate training ด้านจิตวิทยา หรือด้านอื่นๆ ติดต่อได้ที่อีเมล Pathway Facebook Page Pathway แล้วก็ YouTube Channel Pathway นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ